จะตามให้นะคะ แบตยังไม่ค่อยเข้าเลยมันเป็นโทรศัพท์เครื่องเก่า ขอบคุณสำหรับสิบใบแดงเช้านี้นะคะ ที่ ที่ติ้งมา สิบใบแล้ว สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่ส่งดอกกุหลาบให้ค่ะ ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจด้วยนะคะ เคาะจอเคาะใจ I love ต่อต่อ เป็นคำพูดที่เราจะต้องพูดกันทุกวันนะจ๊ะ วันนี้ก็ไปชมลิเกกันวัดโพสำราญสิงห์บุรีนะคะ วันนี้เสนอในท้องเรื่องเคยทราบพระตาแซบเพราะว่าเจ้าภาพขอมานะจ๊ะ แล้วแต่หน้างานไม่รู้ว่า เอ่อ เสียค่าเก้าอี้หรือดูฟรีเราไม่ทราบนะคะ สวัสดีคุณแพรวาจ้า สวัสดีจ้า สาวโสด รถซิ่งสี่ล้อโชคอมรร่วมแรงร่วมใจอะไรก็ดีใช่ค่ะ คำนี้ใช้ได้จริงๆ ร่วมแรงร่วมใจอะไรก็ดี อันนี้เรื่องจริง เหมือนท่านร่วมแรงร่วมใจกันจนมีบารมีอย่างทุกวันนี้อะค่ะ จนบารมีอยู่ได้อย่างทุกวันนี้ สวัสดีคุณสวนีค่ะ สุวนีมีชัย สวัสดีครูโดนัทจ้าเก้าอี้แล้วแต่จะทำบุญค่ะ อ่าเก้าอี้แล้วแต่จะทำบุญนะคะ สวัสดีพี่ทิพย์ค่ะ ก็ดีขึ้นบ้างค่ะพี่ ยังไออยู่บ้าง เชื่อไหมพี่กินยาสารพัดเลย ไม่ดีขึ้นเลย กินวันละเจ็ดแปดเม็ดอะแก้น้ำมูกแก้ไอ แก้เวียนหัว แก้มึนงง แก้ หวัด อืมมากินดีคอเจนดีกว่า <laughs> รู้งี้กินดีคอเจนตั้งนานแล้ว ดีคอเจนนี่ดีจริงๆอะโอ้โห สุดยอดมากนะคะ สวัสดีค่ะ ไปกันต่อนะคะ แอดมินก็ไม่ตื่นสักที ยังไม่มีใครรับสายจากเราเลย หลับกันหรือเปล่า แอดมิน แต่เดี๋ยวได้ค่ะ เดี๋ยวได้ค่ะ จริง ดีคอเจนเม็ดยาสามชั้น <laughs> ใช่ใช่ใช่ อืม กินซาร่าอะไรสารพัดไม่ดี กินมะนาวกับน้ำอุ่นค่ะแม่ ขอบคุณค่ะครูโดนัท พยายามกินนู่นกินนี่กินนั่นอยู่นะคะ ตัวเดียวพอค่ะ ใช่จริง เพราะสองวันที่เป็นสองสามวันที่เป็นที่ผ่านมา โอ้โห สารพัดเลยค่ะ ลดน้ำมูก แก้ไอ แก้ อ่ามึนงง แก้ปวดหัว แก้ตัวอะไรก็ไม่รู้ ทีละเจ็ดเม็ดอ่ะ เออเฮอไม่ได้ ไม่ได้ดีขึ้นเลย ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ค่ะ ขอบคุณสิบใบสำหรับเช้านี้นะคะกลุ่มปิดเดี๋ยวรอแป๊บค่ะแอดมินยังไม่ตอบแม่เลย กำลังตามให้อยู่นะคะแต่เข้าได้แน่นอนค่ะ